อะไรคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ นี่หัวหน้ากลุ่มออกมาเองนะคะ อาจารย์วรวุฒิค่ะ อาจารย์รับไมค์ไหมคะ
ครับกลุ่มของสีเหลืองนะครับ ทีมที่หนึ่งได้หัวข้อเกี่ยวกับ เราจะพัฒนาชีวิตด้านครอบครัวอย่างไร จึงจะเสริมสร้างตัวเองและภารกิจของพระเจ้าให้ ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งทีมเราก็ได้วิเคราะห์กันแล้วก็สรุปออกมาเป็น หกเจ็ด ข้อนะครับ การที่เราจะ พัฒนา ให้ประสบความสำเร็จได้นั้น เราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองนะครับ ในการที่จะชักชวนครอบครัว ของเรานะครับนมัสการพระเจ้าก่อนนะครับ เพราะว่าการเริ่มต้นที่ครอบครัวเนี่ยก็จะสามารถเสริมสร้างให้เรานะครับ ครอบครัวของเรา ได้เห็นถึงได้เห็นให้ให้คนอื่นได้เห็นนะครับ เขาจะเห็นจากตัวเรานะครับ เพื่อที่ว่าเราสามารถที่จะ เสริมสร้างให้กับคนอื่นต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานหลักเลยก็คือว่าครอบครัวนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ด้านที่หัวข้อที่สองก็คือเปิดใจให้พระเจ้ามาอยู่กับเรานะครับ ไม่ทำบาปจากความเย่อหยิ่งนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตครอบครัวได้และนำไปสู่ ครอบครัวคริสตจักรนะครับ ข้อที่สามนะครับ พาครอบครัว ร่วมรับใช้ด้วยนะครับ ในการที่จะต่อยอดนะครับ หรือว่าในการที่เรา จะพัฒนาครอบครัวของเราให้ ยืนหยัดแล้วก็มั่นคงอยู่ในทางนี้ได้ก็คือว่าไม่เพียงแค่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ แต่สามารถที่จะเราเราต้องส่งไม้ต่อของเราให้กับ รุ่นลูกของเราก็คือรุ่นลูกของเรานะครับ ก็คือลูกของเราในการที่พาเขาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน ร่วมรับใช้ด้วยกัน เพื่อที่ว่าจะให้ ลูกๆของเราเนี่ยได้ซึมซับนะครับ ในสิ่งที่พ่อแม่ครอบครัวได้ทำนะครับ ไม่เพียงแค่สอนให้เขาแต่ ทางที่จะให้ดีที่สุดก็คือว่าพาเขาร่วมรับใช้กับเราด้วยนะครับ ให้เขาเห็นถึงว่า พ่อแม่ของเขาทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะสามารถซึมซับแล้วก็ในภายภาคหน้าเนี่ยก็มีใจที่อยากรับใช้พระเจ้านะครับ เหมือนพ่อแม่นะครับ สี่ก็คือว่าชีวิตคู่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าเนี่ย ทรงเตรียมครอบครัวให้แก่เรานะครับ พระเจ้าสร้างชายและหญิงเนี่ย ถ้ามองในด้านหนึ่งยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับพระเจ้าส่งให้เราพระเจ้าให้เรามีบุตรนะครับ เพื่อ รวมเป็นครอบครัวนะครับ แล้วเราต้องดูแลเด็กๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้น การที่จะนำลูกของเราไปถึงพระเจ้าได้นั้นเราต้องดูแล ให้เขาให้เขาอยู่ในทางของพระเจ้า เราต้อง มอบมรดกที่แท้จริงให้กับเขาก็คือพระเจ้านะครับ แล้วก็มอบลูกของเราให้พระเจ้าดูแลนะครับ อย่างที่ห้าก็คือ ให้เวลาและความสำคัญนะครับ นำพระวจนะมาสู่ลูกของเรานะครับเพื่อเป็นแสงสว่างให้แก่สังคมนะครับในอนาคตข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ในฐานะ พ่อแม่นะครับโดยเฉพาะผู้รับใช้ต้องตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับในส่วนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าใน ยุคนี้นะครับเราจะเห็นถึงว่าลูกๆของเรานะครับหลายๆคนไม่ค่อยมีภาระใจในการที่อยากร่วมรับใช้งานของพระเจ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องมาตระหนักแล้วเราก็ต้องให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับว่าเป็นสาเหตุอะไรที่ทำให้ลูกๆของเราไม่อยากเดินในทางของพระเจ้าแล้วก็ ถึงแม้บางคนแค่อยากจะเดินแต่ไม่ไม่ค่อยอยากมีบทบาทในการที่จะรับใช้งานของพระเจ้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้กับเราและเราก็ต้องให้ความสำคัญแล้วเราก็ต้อง ทำจริงๆนะครับอย่างที่เจ็ดก็คือว่า เราเนี่ยในฐานะตัวเรานะครับเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าโดยเฉพาะชีวิตส่วนตัวของเรานะครับในการที่อย่างที่ อาจารย์ประยูรนะครับได้แบ่งปันไปก็คือความสัมพันธ์ของเรากับ พระเจ้าในเรื่องของการอ่านพระคัมภีร์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเราก็สรุปออกมาอย่างนี้นะครับครอบครัวต้องมีความรักของพระเจ้าครอบครัวรักกันและกันนะครับก็คือนมัสการพระเจ้าเสริมสร้างมีส่วนร่วมในการรับใช้สู่ภารกิจของพระเจ้าที่จะให้เกิดผลในภายภาคหน้าครับขอบคุณมากครับ
สีเหลืองนะครับ ที่ที่ได้นะครับหัวข้อที่ได้ก็คือเราคิดว่าปัญหาใดที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในครอบครัวคริสเตียนและเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร นะครับ
โทษนะคะอาจารย์หัวข้ออะไร อ๋อหัวข้อที่หกค่ะกลุ่มใหม่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใหม่หัวข้อที่หกนะครับ
กลุ่ม กลุ่มใหม่แล้วค่ะค่ะกลุ่มใหม่ค่ะโทษทีค่ะอาจารย์ขอรีวิวสำหรับคำถามอีกครั้งหนึ่ง
อ่านใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ครับเราคิดว่าปัญหาใดที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในครอบครัวคริสเตียนและเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร นะครับกลุ่มเราก็ได้คิดไว้อย่างนี้นะครับ การตำหนิกันและกัน ผู้หญิงไม่ชอบที่สุดโง่จังเนี่ยนะครับ ผู้ชายก็ไม่ชอบที่สุดควายนี่ก็ไม่ชอบนะ ใช่ แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรล่ะครับพวกนี้ ก็ ฉลาดจังอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาโง่ก็เราบอกฉลาดจังนะเธออย่างนี้นะเอออย่างนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขอย่างหนึ่งนะครับประการที่สองนะครับ การไม่พูดคุยกันตรงๆแต่ก็ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือพูดตรงๆก็ไม่ชอบเหมือนกัน นะ แล้วจะพูดยังไงดี ก็หาเวลาพูดคุยกันนะครับหาเวลาคุยกันให้ เข้าใจกันนะครับ เปิดอกคุยกันอันนั้นก็สำคัญนะครับ หลายครั้งไม่ค่อยเปิดอกคุยกันเนาะใช้หมากคุยกันก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในครอบครัวได้นะครับเปิดอกดีกว่านะครับ การประการที่สามนะครับ การไม่เข้าใจความหมายของพระคัมภีร์ครับ น่าเสียดายเนาะ หลายท่านไม่เข้าใจความหมายพระคัมภีร์นะ เราตีเข้าข้างตัวเองนะครับ อันนั้นก็เป็นปัญหาใหญ่นะ นะ ตีเข้าข้างตัวเองส่วนใหญ่น่าจะเป็นสามีมากกว่าภรรยานะครับ แล้ววิธีการแก้ไขล่ะ ก็ให้โอกาสเรียนรู้พระคัมภีร์สื่อสารด้วยการอธิษฐานด้วยการนะครับ แล้วก็ถามภรรยาว่าที่รักคิดยังไงกับข้อนี้นะครับ เหมือนกับเราไหมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ประการที่สี่ เข้าใจผิดกัน เข้าใจผิดนี่หลันๆเลยนะ ถ้าครอบครัวไม่ค่อยหล่อไม่ค่อยสวยไม่ต้องไม่ต้องกลัวมากเรื่องนี้ แต่ถ้าครอบครัวไหนหล่อสวยนี่เข้าใจผิดกันเยอะครับ โอ้โห ถ้าอยู่กับคนนั้นน่ะไม่ได้นะ เออโทษ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้ความรักของพระเจ้า เป็นที่ตั้งมาก่อนนะครับ ใช้ความรักของพระเจ้าสำคัญที่สุดในชีวิตครอบครัวนะครับ แล้วก็ประการที่ห้านะครับ การไม่มีอ๋อการ การไม่มีความรักที่แท้จริง หรือง่ายๆก็คือภรรยาเขาดีกว่าภรรยาเรา สามีเราไม่ดีเท่าสามีเขา สุดท้ายเขาสองเขาก็ชงกันนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ อ่า เมียเราอย่างไงต้องดีกว่าเมียเขานะครับ ไม่ใช่เมียเขาดีกว่าเมียเรานะครับ เออ โง่ยังไงก็เมียเราเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นควายของภรรยานี่ดีนะครับนะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสามีก็จงเป็นควายของภรรยานะครับ ไถนาก็ไถไปเถอะนะ แล้วต่อไปนะครับ การลำเอียงนะครับ ลำเอียงนี่รักลูกอีกคนหนึ่ง ไม่รักลูกอีกคนหนึ่งก็มีนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ มีลูกสองคนเราต้องแบ่งความรักเท่าๆกัน เวลาซื้ออะไรเราต้องซื้อเท่าๆกัน เวลาให้ใช้จ่ายก็ให้เท่าๆกัน ไม่งั้นเขาจะบอกว่า เอ้า ทำไมให้พี่อย่างนี้ ทำไมให้น้องอย่างนี้ ลูกสาวก็เคยถามพ่อแม่เราอย่างนี้นะครับ เราก็เคยถามพ่อแม่เราอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ อืม เรายังเคยถามคนอื่นๆอยู่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าใจกันนะครับ โอเค การที่ลูกๆไม่เชื่อฟังนะครับ บางปัญหา บางครอบครัวก็ลูกๆไม่เชื่อฟังนะครับ ถ้าลูกๆไม่เชื่อฟังทำยังไงล่ะ เอาไม้เรียวก็ได้นะครับ แต่พยายามใช้น้อยหน่อย ใช้ความรักสอน อันนี้สิ่งที่ดีที่สุดในครอบครัวนะครับ แล้วก็ปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว หลายครอบครัวไม่ค่อย ไม่ค่อยสัมพันธ์กันเนาะ สัมพันธ์กับสมาชิก สัมพันธ์กับคนอื่นๆนี่เยอะกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัว เพราะฉะนั้น เมื่อกี้อาจารย์ปาโยก็บอกแล้วนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องมาก่อนนะครับ โอเคพูดเยอะไม่ดีผมพูดแค่นี้นะครับแต่ ทุกๆปัญหาให้เรามองไปที่พระเจ้าก่อนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกปัญหาเหมือนกับยาโคบในช่วงค่ำคืนนะครับขอบคุณครับ
ภรรยาของอาจารย์กาก้านะครับ ครับ กลุ่มต่อไปครับ
ถามว่าการสื่อสารในครอบครัวมีความสำคัญมาก เราจะมีวิธีการสื่อสารที่ดีในครอบครัวในบทบาท สามีภรรยา พ่อแม่ลูกได้อย่างไรบ้างนะครับผมก็คือหลักๆคือจะพูดว่าเรามีวิธีการยังไงให้มีการสื่อสารในครอบครัวที่ดีขึ้นนะครับ ก็จากที่กลุ่มผมนะครับได้ไปพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นในบทบาทของแม่พ่อแล้วก็ลูกนะครับ เราได้คิดเห็นตรงกันอยู่ ห้า ข้อนะครับหนึ่งก็คือพูดจาไพเราะมีมารยาทที่ดีนะครับผมผมเชื่อว่าเราทุกคนนะครับต่างชอบคำพูดจาไพเราะใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าแบบ อย่างภรรยาก็ชอบเวลาสามีพูดเพราะๆใช่ไหมครับผมชอบไหมครับ แล้วก็ภรรยาก็ชอบตอนเวลาสามีพูดเพราะๆสามีก็ชอบตอนเวลาภรรยาพูดเพราะๆลูกก็เช่นกันนะครับ ลูกก็จะชอบเวลาที่เราพูดเพราะๆให้กับลูก ฉะนั้นพูดจาไพเราะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับผมสองนะครับผมเนาะพูดคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอโทษนะครับผมแล้วคำนี้ผมอยากจะให้ทุกคนติดปากไว้เลยนะครับผมนะเป็นสองคำที่เราพูดแบบง่ายมากแต่ว่ายากมากๆที่จะเกิดขึ้นคำว่าขอบคุณกับขอโทษนะครับ ฉะนั้นเวลาภรรยาหรือว่าสามีใครก็ตามทำอะไรให้เราครับ ให้เราพูดติดปากหรือว่าขอบคุณ หรือเวลาเราทำผิดพลาดหรือว่าเราทำอะไรแบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจก็ขอโทษนะครับผมสามก็คือพูดด้วยเหตุผลและความรักครับผม แล้วก็เราทุกคนควรมีเหตุผลในเรื่องทุกเรื่องเสมอครับ เพราะว่าถ้าเรามีเหตุผลนะครับ การเกิดความแตกแยกกัน ความคิดที่มันไม่เป็นความจริงมันจะน้อยมาก ถ้าเราทำอะไรก็ตามแล้วเราไม่บอกภรรยากับสามีครับ บางทีมันคิดไปไกล อาจจะคิดออกไปหลาย ๆ เรื่องนะครับ อาจจะทำให้การแตกแยกเพิ่มขึ้นนะครับสี่ก็คือพูดให้ตรงประเด็นแล้วก็ไม่อ้อมค้อมนะครับ คือข้อนี้คือตรงๆแล้วพูดให้ตรงประเด็นนะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือใช้คำพูดในแง่บวก ไม่พูดแง่ลบ ก็คือหมายถึงว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะในแต่ละถึงแม้เราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเราแต่ละคนอาจจะเจอปัญหาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นการให้กำลังใจกันการพูดให้กำลังใจครับในแง่บวกเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมเชื่อว่าเราทุกคนในที่นี้นะครับเป็นทั้งพ่อแม่และก็สามีที่ดีแน่นอนนะครับผมแล้วผมก็อยากจะเสริม ข้อพระคัมภีร์นิดนึงนะครับ
โอเคค่ะ ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ ข้อที่สิบสองนะคะได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้ใครหมิ่นประมาทความอ่อนวัยของท่านแต่จงเป็นแบบอย่างแก่บรรดาผู้เชื่อทั้งในด้านวาจาการประพฤติ ทั้งด้านในทั้งในด้านความรักความเชื่อและความบริสุทธิ์ ในตรงนี้น้องก็ได้พูดถึงการเป็นแบบอย่างภายในครอบครัว การสื่อสารก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะการที่เราพูดตรงไปตรงมาก็เป็นส่วนสำคัญ แต่ว่ายิ่งกว่านั้นก็คือการเป็นแบบอย่าง การเป็นแบบอย่างก็คือหมายถึงให้เราลงมือทำในชีวิตจริง บางครั้งพ่อแม่ลูกหลานเนาะเราอาจจะพูดไป แต่การที่เราขาดการลงมือทำในชีวิตจริง การที่เราพูดมันก็อาจจะไร้ประโยชน์เนาะดังนั้นการสื่อสารที่สำคัญที่สุดก็คือ ตอนที่พระเจ้าสอนสอนเราเนาะพระองค์ไม่ได้มาแค่ทำบัญญัติ แต่พระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์มาเป็นแบบอย่างให้กับเราทุกคนเห็นว่าเราควรจะมีชีวิตยังไงเนาะก็การเป็นแบบอย่างก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเนาะที่เราจะต้องลงมือปฏิบัติทำในชีวิตของเราค่ะ
ข้อที่ห้านะคะบอกว่าในขณะที่ครอบครัวในสังคมไทยนะคะกำลังเปราะบางและมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะคะเราจะทำอย่างไรเพื่อจะให้ชีวิตครอบครัวคริสเตียนนะคะยั่งยืนและมีความสุขอย่างต่อเนื่องนะคะก็ในกลุ่มของเรานะคะก็ได้แยกย่อยปัญหาออกมาอีกนะคะปัญหาที่เราได้พบเจอนะคะส่วนมากก็คืออาจจะเรื่องของการความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวนะคะการหย่าร้างที่เกิดขึ้นหรือว่าความสัมพันธ์ต่างๆที่อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะรวมถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะซึ่งรู้สึกว่าข้อนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญมากๆนะคะก็ เราได้หา solution ด้วยกันห้าข้อนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะให้เวลากับครอบครัวนะคะให้ความสำคัญกับครอบครัวเพราะว่าแต่ละคนนะคะในครอบครัวก็คือแต่ละคนมีหน้าที่ที่ต่างกันอยู่แล้วแล้วก็ตื่นมาก็คืออาจจะไม่ได้เจอหน้ากันก็คือต่างคนต่างไปทำหน้าที่แต่ว่าเวลาที่กลับมาที่บ้านก็คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็พูดคุยซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็ฟังซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะรับฟังด้วยหัวใจนะคะแล้วก็ สื่อสารนะคะอย่างชัดเจนนะคะพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาด้วย ความรักนะคะแล้วก็ บางอย่างนะคะเราต้องเกิดการเสียสละนะคะเพราะว่า เราไม่สามารถที่ จะ โดดขึ้นมาคนเดียวนะคะบางอย่างต้องเสียสละแล้วก็ลดอีโก้ความเป็นตัวเองลงนะคะบางครั้งเราต้องสละความเป็นตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อหาจุดศูนย์กลางซึ่งกันและกันค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็สรุปได้ว่านะคะ ให้พระคำของพระเจ้านะคะแล้วก็ความรักของพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางในใจของเรานะคะแล้วก็ ใช้เวลาให้ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากขึ้นนะคะเพราะหลายๆครั้งบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมากๆแต่ว่าพอเวลากลับมาบ้านคือเออไม่สนใจครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอยากให้เวลากับครอบครัวมากกว่านี้หน่อยนะคะเหมือนที่เราทำกับคนรอบข้างนะคะแล้วก็ ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะก็คืออยากให้กลับมามองที่ตัวเราด้วยนะคะว่าตัวเราผิดพลาดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราสามารถยอมรับข้อผิดพลาดในจุดนั้นได้หรือไม่นะคะเมื่อเรายอมรับข้อผิดพลาดซึ่งกันและกันได้มาพูดคุยกันภายในครอบครัวทุกคนจะเปิดใจรับฟังด้วยหัวใจแล้วก็จะเกิดการให้อภัยได้ค่ะแล้วก็ ในฐานะที่เราอยู่ในครอบครัวที่มีปัญหานะคะแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่อยู่โดยปลอดปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าเราจะทำยังไงนะคะที่เราจะเติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะซึ่ง ก็คือวิธีเดียวเลยนะคะก็คือเชื่อแล้วก็พึ่งพาในพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
หัวข้อที่สามนะคะ
ค่ะหัวข้อที่สามค่ะ
หัวข้อที่สามนะคะบอกว่าการใช้เวลากับครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญเพราะจะช่วยส่งเสริมบทบาทของครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นได้และช่วยสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและสามารถดำเนินไปในทางที่ดีในสังคมได้ เราจะใช้เวลาในครอบครัวให้สมดุลได้อย่างไรนะคะค่ะกลุ่มของเรานะคะเมื่อกี้สักครู่นี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกันนะคะว่าที่จะสามารถทำให้ภายในครอบครัวสมดุลได้นะคะข้อแรกเลยก็คือว่า แล้วแต่กรณีด้วยนะคะถ้ากรณีนะคะผู้รับใช้ที่มีลูกไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะจะอยู่ที่ข้างนอกเรียนอยู่ที่ข้างนอกนะคะก็จะใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์นะคะอยู่กับครอบครัวหรือว่ากับลูกๆนะคะใช้เวลากินข้าวรับประทานรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะและในกรณีที่ลูกอยู่ในบ้านนะคะเมื่อกี้ไม่ได้อยู่นะคะตอนนี้คืออยู่ ก็จะใช้เวลาในช่วง อาหารเช้านะคะสักสิบนาทีนะคะก็จะพูดคุยกันนะคะแล้วก็ พ่อแม่ก็หนุนใจลูกๆนะคะแล้วก็ลูกๆก็ พูดคุยกับพ่อแม่ในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดหรืออะไรนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะและใช้เวลา อาจจะบางกรณีก็อาจจะอาจจะใช้เวลาในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะคะหรือว่าอาจจะช่วงที่ก่อนที่พ่อแม่เนี่ยจะออกไปกลุ่มเซลล์นะคะนี่ก็จะอีกกรณีหนึ่งนะคะแล้วก็ อย่าสามัคคีธรรมภายในครอบครัวนะคะอย่างน้อย อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะอาจจะเป็นช่วง ก่อนนอนก่อนที่จะนอนนะคะให้เวลากับครอบครัวประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะค่ะแล้วก็อาจจะใช้เวลาในช่วงปิดเทอมนะคะเพราะว่าช่วงที่ลูกๆปิดเทอมเนี่ยอาจจะมีเวลาเยอะทั้งพ่อและ พ่อแม่และลูกๆนะคะอาจจะพาไปเที่ยว ที่อื่นนะคะอาจจะทะเลบ้างนะคะเป็นการพักผ่อนด้วยนะคะแล้วก็ สิ่งที่สิ่งที่ในกลุ่มของเราได้สรุปมานะคะก็คือว่าสิ่งที่ต้องมีนะก็คือว่าต้องให้เวลากับสามีภรรยาและลูกๆเท่าๆกันนะคะโดยไม่แบ่งแยกกันแล้วก็ต้องเอ่อ ไม่รังเกียจด้วยนะคะอย่างที่กลุ่มเมื่อกี้นะคะได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่บนพื้นฐานในพระคัมภีร์และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าด้วยนะคะสิ่งนี้ต้องมีใน ชีวิตของเรานะคะแล้วก็ สุดท้ายนะคะก็คือว่าพ่อแม่ไม่แตกแยกกันนะคะก็นี่ก็จะทำให้ อบอุ่นแล้วก็อยู่ด้วยกับครอบครัวได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับชื่อวิรัตนะครับกลุ่มสีฟ้านะครับที่เสร็จก่อนแต่ได้ที่หลังนะครับข้อที่สี่นะครับ กำหนดสองนาทีไหมครับเมื่อกี้อาจารย์กากาพูดแล้วผมเห็นด้วยกับตามนั้นพอแล้วนะครับอาจารย์กากาเอาเวลาผมไปเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ ข้อที่เราได้นะครับเราคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการรับใช้ทั้งครอบครัวในคริสตจักรเดียวกันอย่างเช่นภรรยาต้องมารับใช้ร่วมกับสามีลูกๆต้องถวายตัวรับใช้ตามพ่อแม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับซึ่งข้อนี้ก็จะแบ่งออกเป็นเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะครับซึ่ง ความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเห็นด้วยแต่ว่าไม่ได้มีความคิดเห็นของลูกที่มาเสนอความคิดเห็นในตรงนี้นะเพราะลูกไม่มีใครมานะครับส่วนใหญ่ก็จะคิดเห็นว่าเห็นด้วยนะครับเพราะเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นในการมีแบบความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะให้พี่น้องหรือว่า เห็นว่า รับใช้พระเจ้าร่วมกันแล้วก็สานต่อไปถึงลูกด้วยนะครับซึ่งบางคนก็เสนอมาว่าลูกก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกันบางคนอยู่ต่างประเทศก็ต้องสนับสนุนให้เขารับใช้ในที่นั้นๆนะครับก็บางคน เห็นด้วยนะครับในการรับใช้พระเจ้าแต่ว่าให้รับใช้ตามของประทานของตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นศิษยาภิบาลนะครับ อุ้ยไม่เสียงหมดแล้วนะครับ ก็ด้วยหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของคนที่เห็นด้วยนะครับคือสรุปรวมๆแล้วของเห็นด้วยก็คือต้องเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องหรือว่าทุกคนผ่านทางครอบครัวของผู้รับใช้ทั้งพ่อแม่และลูกนะครับในการที่จะเป็นพรให้นะครับส่วนของไม่เห็นด้วยแต่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ามันก้ำกึ่งกันเนาะแต่ว่ามีความคิดเห็นบางอย่างที่ต่างกันนะครับคือไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้ลูกต้องมาสานต่องานของพ่อแม่โดยที่ต้อง ไม่มีภาระใจนะครับคือต้องให้เป็นไปตามภาระใจของลูกนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเฮ้ยต้องมาสานต่องานของพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้รับใช้ลูกก็ต้องอยู่คริสตจักรนี้ต่อไปนะครับอ่าอันนี้คือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งด้วยนะครับคนที่เสนอที่บอกนะครับ แล้วก็ตามการทรงเรียกด้วยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นทุกคนนะครับแต่ตามการทรงเรียกของพระเจ้านะครับ เสียงผมมันแหลมนะครับต้องปรับเสียงทุ้มขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็การทรงเรียกการทรงนำครับแต่ว่าในข้อไม่เห็นด้วยเนี่ยสุดท้ายสุดเนี่ยมีอาจารย์เสนอท้ายสุดเลยนะครับมากระซิบเป็นภาษาอาข่านะครับก็บอกว่าการรับใช้พระเจ้าคือทั้งครอบครัวต้องเห็นไปในแนวทางเดียวกันเพื่อจะได้สนับสนุนให้รับใช้งานของพระเจ้าได้นะครับอันนี้คือหัวใจใหญ่คือไม่จำเป็นว่าต้องรับใช้ด้วยกันแต่ว่าทั้งภรรยาหรือว่าลูกต้องสนับสนุนหรือว่า ประชุมหารือกันแล้วเห็นด้วยแล้ว support ในการร่วมรับใช้งานของพระเจ้าในคริสตจักรด้วยกันถ้าแบบนี้สำหรับอาจารย์ท่านนี้บอกว่าจะยาวมากแล้วมันเป็นหัวใจสำคัญมากนะน้องอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ย้ำมานะครับก็ขอบคุณมากครับ
ตั้งไปแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบที่ได้ตอบมาเราเห็นว่า เป็น ผลิตความคิดที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ผมก็ถือว่าเราต้องเคารพในทุกความคิดนั้นด้วย แต่ผมได้คุยกับอาจารย์ประยูรว่าอาจารย์ประยูรจะออกมาสรุป อาจารย์ก็บอกว่าให้ผมสรุปนิดนึง แต่ผมก็จะบอกที่ประชุมว่าผมอาจจะสรุปแล้วก็อาจจะเป็นแค่ ยังไม่แหลมคมเท่าที่ควร แต่อาจารย์ประยูรจะมาสรุปต่ออีกนิดนึง ผมก็อยากจะให้เห็นภาพอย่างนี้ อาจารย์ประยูรได้ใช้คำว่าได้ใช้พระพระคำของพระเจ้าในโยชูวาด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกกับชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นว่า พวกท่านเลือกเอาว่าจะเอาอย่างไร แต่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้านั้นจะปฏิบัติพระเจ้า แน่นอนตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์คู่แรกนั้นสมบูรณ์แบบตามพระทัยของพระองค์และปราศจากบาปด้วย และทั้งสองนั้นก็ดำเนินไปกับพระเจ้า คุยสนทนาไปกับพระองค์เสมอไป แต่เมื่ออาดัมและเอวาล้มลงในความบาปความบาปเข้ามา แต่เราผู้ซึ่งเป็นครอบครัวที่พระเจ้าตั้งไว้นั้น ก็มีความบาปมีความผิดพลาดด้วย ผมอยากให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ ผมว่า ชีวิตครอบครัวก็เหมือนกับแม่น้ำสองสายมารวมกัน ใช่ไหมครับ ต่างคนต่างวัฒนธรรม ต่างรูปแบบการใช้ชีวิตความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่มาอยู่ร่วมกัน แน่นอนการที่แม่น้ำสองสายมารวมอยู่ในที่เดียวกันนั้น มันอาจจะเจอความเกรี้ยวกราด บนพื้นน้ำนั้นอาจจะดูเงียบสงบ แต่คลื่นน้ำที่อยู่ใต้น้ำนั้นอาจจะยังไม่สงบเท่าที่ควร อาจจะใช้เวลาในการปรับกันจูนกัน และการปรับการจูนกันนั้นไม่ใช่ใช้เวลาปีสองปี อาจจะใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควร แต่เหมือนว่าเราจะอยู่กันมานานแล้วนั้นก็ยังต้องปรับตามกาลเวลา เพราะกาลเวลาเองอายุเปลี่ยนไป อารมณ์ก็เปลี่ยนไปด้วย ใช่ไหมครับ ผมกับอาจารย์หน่องเราแต่งงานกันมา สามสิบเจ็ด ปีนะครับ ก็มีลูกคนโตบางคนก็อายุมากกว่าผู้รับใช้ที่นี่ด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราก็ยังต้องปรับเปลี่ยนความรู้สึกความอารมณ์ อย่างเช่นตัวอย่างวัยทอง ผมก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็ให้เราผ่านวัยทองไปได้แล้วเนาะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์
วัยทองคู่วัยเงินค่ะ
นะ อะไรนะ
วัยทองคู่วัยเงิน
เอาวัยทองคู่วัย <laughs> ครับผม เนาะ ก็หนุนใจเราแหละครับว่าแม้เราจะเป็นครอบครัวที่อยู่ท่ามกลางความบาป แต่เรามีพระเจ้าผู้ซึ่งเป็นศีรษะของครอบครัวของเรา อาจารย์ประยูรนุน หนุนใจเราอยู่เสมอว่าครอบครัวของเรานั้นเป็นครอบครัวที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นครอบครัวแรก เป็นสถาบันแรกที่พระเจ้าเจิมไว้นะครับ
ทิ่มเข้าไปในใจเราหมดแล้วล่ะ นะฮะ พอถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะแนะนำ มาเป็น
ครับผมครบแล้วครับครบแล้วครบแล้ว
เราไปเล่นเกม เดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวกันนะเอาคำตอบของเราทั้งหลายเนี่ยที่ตอบมาเนี่ยรวบรวมแล้วก็ไปพิมพ์นะฮะเธอทั้งสองคนช่วยกันรับผิดชอบเลยไปพิมพ์เรียงออกมาภายใต้หัวพิมพ์แล้วก็แจกทุกๆกลุ่มให้ทุกๆกลุ่มได้คำตอบใต้หัวข้อของอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่แล้วก็ไปพิจารณาแล้วในที่สุดเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่จะต้องเอ่อเพิ่มเติมแล้วก็ เอามาใช้สำหรับคนอีกรุ่นหนึ่งได้นะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือว่า ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพระคัมภีร์เน้นคำคำหนึ่งคือคำว่าความรัก นะครับให้เรา รักกัน ทีนี้ความรักเนี่ยมัน เราก็เรียนเยอะแยะนะรักอะไรนะอากาเป้เอ้ยอะไรอะไรช่างมันเรามารักแบบไทยๆดีกว่านะฮะเออ เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะต้องรัก คนในครอบครัว บนพื้นฐานของคำว่า ถึงแม้ว่า รักถึงแม้ว่า นะฮะ ถึงแม้ว่า เธอจะขี้บ่นจุกจิกจู้จี้ผมก็รักคุณ เออถึงแม้ว่าต่อเลยครับทำไมทำไมคุณถึงรู้สึกเบื่อภรรยา แล้วก็เราก็ให้เหตุผลและเหตุผลอันนั้นเอามาเป็น ต่อท้ายคำว่าถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะขี้เกียจถึงแม้ว่าเขาจะนอนตื่นสายถึงแม้ว่าเขาจะนอนน้ำลายยืด เราก็จะรักเขาเพราะความรักของพระเจ้าเป็นความรักแบบถึงแม้ว่า เราภาษาไทยไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนบาปพระเจ้ารักเราไหมรักเราถึงแม้ว่าเราจะเป็นศัตรูกับพระองค์พระองค์รักเราไหมรักเรา นะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีคนไหนที่เรา รักเขาไม่ได้ ถ้าเราใช้ความรักของพระเจ้าแบบถึงแม้ว่า อาเมน นะเมื่อเรารักเขาเรารักจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะห่วยจริงๆเราก็รักจริงๆเหมือนกับอาจารย์ท่านใดมาบอกเขาเป็นควายเราก็รักเขาเขาเป็นลาเราก็รักเขาถึงแม้ว่าคุณจะเป็นลาและควายรวมกันก็ยังรักอยู่นะฮะ ให้เรารักจริงๆนะครับรักเขา นั่นเป็นความมหัศจรรย์ของความรักนะครับถ้าเราเรียนรู้จากความรักของพระเจ้าที่ออกมาลักษณะถึงแม้ว่าเราจะเป็นศัตรูของพระองค์พระองค์ก็ยังสิ้นพระชนเพื่อเราบนพื้นฐานของความรักนะครับเพราะตรงนี้เป็นหลักการ ที่เราต้องเอามาใช้และ พัฒนาให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราจนกระทั่งเป็นความรักแบบถึงแม้ว่าเกิดขึ้นท่ามกลางกันและกันในครอบครัวแล้วในที่สุดเราจะรักกันอย่างนี้ในคริสตจักรและคริสตจักรก็จะส่งความรักแบบนี้ไปสู่ชุมชนได้ แล้วเราก็จะทำให้เขาได้เห็นความรักของพระเจ้าที่แท้จริง